鈴が緩んでるのかしら。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ
よいしょ。うん、これ でよし。
และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาส่อง comp ทีม PVP ของน้องมิโคล่านะครับ อาจจะพอช่วยให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางในการจัดทีมสำหรับคนที่เปิดหาน้องมิโคล่ามานะครับสำหรับน้องมิโคล่าของผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาวุธปลดอยู่ที่ขั้น สิบ นะครับ แล้วก็ระดับเลอเลิศ plus นะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับสำหรับ ranking ของผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ระดับแชมเปี้ยนเซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์สาม ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และสำหรับ fight ที่ผมจะเอาให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับผมก็รวบรวมมาหลายวัน เพราะผมพยายามเอารอบนะครับ แล้วก็พยายามหวดหลาย ๆ แบบเพื่อที่จะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดู fight น้องมิโคล่าเพื่อนๆผมขออวดนิดนึง <laughs> คุณเซเลฟเนี่ยเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟผมนะครับ แล้วเป็นไรไม่รู้ทำไมเขาชอบตบผมมากเลย แต่ช่วงนี้ผมกันเขาได้นะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูทีมที่ผม set up ทีมตั้งรับไว้นะครับ ผมจะใช้เป็นสกาลิต้านะครับลิลี่เมเดเมียน โทราน แล้วก็เอรอนนะครับ ส่วนทีมของศัตรูเนี่ยเขาจะใช้เป็นโทรานนะครับ เดเมียน ludovic ลิลี่เมแล้วก็ทาลีนนะ ซึ่งเซิร์ฟอื่นผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่เซิร์ฟผมบอกเลยว่าทาลีนเนี่ยฮอตฮิตมากเพื่อนๆ อันดับ top top นะครับ มีคนปลดทาลีนประมาณ สามถึงสี่ คนเลยนะครับ แล้วพูดตรงๆ ถ้าผมเจอคนที่เซตทีมตั้งรับเป็นทาลีนเนี่ยผมจะไม่หวดเพื่อนๆ เพราะผมหวดไปทีไรนะครับ รู้สึกว่าผมเนี่ยจะเป็นคนตายเองทุกทีนะ ช่วงขิงจบไปนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราก็มาดูทีมที่ผมใช้บุกดีกว่าว่ามิโคล่าผมเนี่ยจะจัดทีมแบบไหนไปบ้างนะครับ นี่ครับสำหรับ fight แรกที่จะเอาให้ดูนะครับ ผมเอาน้องมิโคล่านะครับมาจัดทีม Mauler ล้วนเพื่อนๆ สมาชิกในทีมเนี่ยจะมีเป็นเอลซ่านะครับบรูทัส soren มิโคล่าและสุดท้ายเป็น cecia นะ ส่วนทีมศัตรูเนี่ยจะเป็นทีมเอรอนนะครับ สมาชิกในทีมจะมีเป็นเดเมียน ลิลิเม ลุง ulmus นะครับ เอลซ่า อันนี้ติดมาตัวหนึ่งนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเอรอนนะครับสำหรับคอนเซ็ปต์ผมทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆ ผมกะว่าให้สมาชิกคนเนี่ยพยายามเข้าไปอยู่ใน field arena นะครับให้ได้เยอะที่สุด เพื่อฝ่ายเราจะได้ buff พิเศษเพิ่มเติมนะครับ ง่ายๆแค่นั้นเลยนะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดู replay เกมนี้หน่อยละกัน โอเคเดี๋ยวผมจะปรับเป็นแบบไม่คูณนะครับ อ่านี่ครับผมโดนรวบออกมานะ นี่ครับไม่มีใครยืนเลยนะ แต่เนี่ยเอลซ่าผมก็แบบกันโซนไว้นะครับ โอเคศัตรูรวบเข้ามานะครับแต่ว่าของผมเนี่ยมีมิโคล่าเพื่อนๆนี่ช่วย heal นะครับทำให้ทุกคนเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่รอดได้นะแล้วศัตรูเนี่ยก็โดนไล่เก็บไปทีละคนนะครับเรียกได้ว่าศัตรูเนี่ยเขาแบบ burst ผมมาแล้วผมไม่ตายนะก็เลยสวนกลับได้นะครับสำหรับ comp นี้นะที่สำคัญแบบนี้ผมว่ามันเอามาเล่น combo กับเอลซ่าแล้วก็ soren ได้ดีเพื่อนๆเพราะตรงกลางเนี่ยมันจะมีอิฐบล็อกขึ้นมากันใช่ป่ะครับแล้วเอลซ่ายังสามารถสร้างกำแพงหินนะครับเพิ่มขึ้นมาได้อีกทำให้ soren เวลาที่เขาใช้ skill ผลักศัตรูศัตรูก็จะมีโอกาสไปโดนสิ่งกีดขวางได้ง่ายนะครับและถ้าศัตรูโดนสิ่งกีดขวางนั่นก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติด stun ไปด้วยนะแล้วก็ล่าสุดการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับซึ่งกลยุทธ์ใหม่เนี่ยเอาจริงผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง work นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็เอาให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันซึ่งทีมนี้ผมก็จะใช้ทางมิโคล่าแล้วก็น้องลิลี่เมย์เลยนะส่วนตัวผมคิดว่าทีมนี้เนี่ยค่อนข้างลงตัวนะครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้สู้กับทีมเอรอนได้ด้วยนะครับอย่างเช่นทีมศัตรูทีมนี้นะครับ line up ของเขาเนี่ยก็จะมีเอรอนเอลซ่านะครับลุง ulmus เดเมียนแล้วก็ลิลี่เมย์นะส่วนทีมผมครับจะมีเป็นลิลี่เมย์ลุง ulmus มิโคล่าเอรอนแล้วก็สกาลิต้านะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดู replay กัน นี่ครับ ผมก็พยายามเอาทุกตัวเนี่ยมายืนอยู่ที่โซนนะจะได้ยึดโซนได้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ยึดโซนได้จริงๆครับ อ่ะนี่เลยตอนนี้เราก็คุมโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว concept ผมเนี่ยง่ายๆเลยเพื่อนๆพยายามยื้อให้นานที่สุดครับยื้อให้นานที่สุดเพื่อที่จะให้สกาลิต้าลงมานะครับ แล้วประเด็นคือ นี่ครับน้องมิโคล่าผมตายแล้วเพื่อนๆ <laughs> อันนี้คือมิโคล่าผมตายแล้วนะจริงๆผมก็ไม่ได้อยากให้น้องตายนะแต่ว่าน้องเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้องอ่ะมันล้ำหน้าเพื่อนๆมันล้ำหน้าคนอื่นไปไกลเลยนะเพราะฉะนั้นจาก fight นี้นะครับผมก็เลยสังเกตว่าเฮ้ยมิโคล่าเนี่ยมันชอบนำหน้าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการจัดตั้งทีมเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอามิโคล่าเนี่ยลงมาข้างหลังหน่อยนะ แล้วก็มาดู fight ต่อมาครับหลังจากที่เราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยผมเจอเป็นสกาลิต้านะครับลิลิเมเดเมียนเอรอนแล้วก็โทรานนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกัน gameplay นะครับ ต้องบอกว่าทีมเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงเลยนะ แต่ผมเนี่ยมีมิโคล่านะครับแล้วผมก็เอามิโคล่ามาอยู่หลังสุดเลยเพื่อนๆเห็นปะ คราวนี้เนี่ยผมดูแล้วนะครับถ้ามิโคล่า <laughs> เราวางล้ำหน้าเนี่ยน้องแกจะไปแทงก่อนแล้วก็โดน damage ตายไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาข้างหลังทำให้น้องเนี่ยสามารถยืนได้นานมากยิ่งขึ้นนะ อ่านี่ครับแล้วเรายึดโซนได้ด้วย บอกเลยว่าแบบนี้คือโคตรดีนะศัตรูเนี่ยรวบมาเราก็อยู่ในโซนอยู่ดีนะครับอ่ะสกาลิต้าลงมาแล้วลงคู่เลยนะทั้งเราทั้งศัตรูนะครับ นี่ครับ เราก็หวดไป ประเด็นคือของผมเนี่ย ตัวแบกคือลิลี่เมย์เพื่อนๆเห็นปะสกาลิต้าคือตายไปทั้งคู่แล้วนะทั้งเราทั้งเขาเลยนะครับแต่ตัวที่เหลือของผมก็คือลิลี่เมย์ตัวเดียวเลยนะ นี่ครับลิลี่เมย์ผมตอนนี้ก็ทำการไล่เก็บแล้ว ไล่เก็บทุกคนนะครับ แล้วลุง ulmus เนี่ยก็ยังสามารถ support อยู่ด้านหลังได้นะ บอกเลยว่าลุงแกเนี่ยโคตรเก่งนะในคอนเทนต์ PVP จริงๆ อันนี้ครับ โอ้โหโคตรแรงโทรานนี่คือแบบเต็มหลอดหายไปเลยนะ อ่าเรียบร้อยครับ ชนะแล้วนะสำหรับ fight นี้นะครับ PVP โหมดปกติจบไป เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูทางฝั่ง arena ชั้นเลิศกันบ้างนะครับ ใครที่เริ่มเล่นตอนเซิร์ฟไทยเปิด โหมดนี้อาจจะยังไม่เข้านะ แต่ผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันน่าจะมี rotate มานะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ดูไว้ก่อนก็ได้ โหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นโหมด PVP ที่เล่นแบบ สาม ทีม versus สาม ทีมนะครับ ก็สำหรับทีมที่ชนะนะครับเดี๋ยวผมเอา fight ที่ชนะให้ดู ในโหมด arena ชั้นเลิศนะครับผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนเหมือนกัน ผมจะเล่นเป็นทีมสาย support ล้วนๆเลยนะครับ ก็สมาชิกในทีมนะครับจะมีเป็นชาเคียสกาลิต้าน้องโคโค่นะครับแล้วก็เผ่าไวเดอร์หนึ่งเดียวจะเป็นน้องเฮวีนะครับส่วนตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ แน่นอนก็จะเป็นน้องมิโคล่านะครับและถ้าเพื่อนๆลองดูจาก stat นะ จะเห็นได้ว่ามิโคล่าเนี่ยการ heal ของเธอคือนำเฮวีนไปไกลมากนะครับ ที่สำคัญ damage เนี่ยก็ไม่น้อยนะ บวกกับรับ damage ก็เรียกได้ว่าเป็นแทงไกลๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับสำหรับ line-up นี้นะ ส่วนทีมที่เจอนะครับของศัตรูรอบนี้ ต้องบอกว่าทีมศัตรูเนี่ยมันก็มี damage ไม่มากเพื่อนๆ โดย damage หลักของทีมศัตรูเนี่ยก็จะเป็นโอดีนะครับ ที่เหลือก็จะออกแนว tank support แล้วก็ป่วน ซี ซีซะมากกว่านะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดู gameplay อันนี้หน่อยละกัน อันนี้ครับ อันนี้เนี่ยผมก็ยึดได้เลยนะ คือศัตรูเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็น line-up ยิงไกลเยอะเพื่อนตีไกลเยอะครับ แล้วทีมผมเนี่ยจะเป็นตัวตีใกล้นะครับ เพราะฉะนั้นผมสามารถยึดโซนได้ง่ายมากนะ ดังนั้นน้องมิโคล่าเนี่ยเอาจริงผมว่าเป็นตัวละครที่สามารถเอามาตั้ง เอาไว้ใช้เคาน์เตอร์ทีมตีไกลได้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะเราเนี่ยจะยึดโซนได้ง่ายนะ นี่ครับ แล้วก็โหมดนี้เนี่ยมันจะมีเหมือน buff พิเศษด้วยนะครับ ใครทำเงื่อนไขครบที่จะกำหนดก่อนก็จะได้ buff แบบมหาศาลนะ อันนี้ครับ ดูดิ คือผมก็ยืนยื้อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอสกาลิต้าลงเนี่ย ก็ไล่เก็บศัตรูนะ เพื่อนๆดู buff ดิ ดู buff <laughs> ดู buff ฝ่ายผมดิ คือมันเยอะมากนะ ดูมิโคล่า โอ้โห buff แบบมองไม่เห็นเลยนะครับ แถวอะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปแนะนำทีม PVP ของน้องมิโคล่าวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับคลิป PVP เนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ผมทำเป็นครั้งแรกนะ ถ้ามันติดขัดยังไงผมก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมปรับปรุงหรือว่านำเสนอเนื้อหาอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอนเทนต์ PVP นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะ เดี๋ยวผมจะพยายาม cover ให้เข้ากับที่เพื่อนๆอยากดูกันนะครับ คลิปนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้าง เพราะทีมที่ผมเอาให้เพื่อนๆดูเนี่ยคนที่ผมเจอเนี่ยก็จะเป็นเหล่า top เซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่นะ ผมก็คิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างแหละ อ่ะโอเคก็คลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
それだけのこと悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。